ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม จีอินจู่โจมฮันลี่ปล่อยให้กล่องถูกแสงเขตอาคมผลักออกไปตกอยู่ข้างๆโดยไร้สีหน้า และไม่มีทีท่าว่าจะปลดเขตอาคมออกเขาได้แต่มองกล่องสีทองด้วยความระวังและไม่พูดอะไรออกมา ทำไมหรือเจ้ากลัวว่ากล่องนี้แปลงมาจากไหมวิญญาณทมิฬอย่างนั้นหรือ เจ้าวางใจเถอะตอนนี้วิญญาณนั้นหายไปแล้วมีเพียงข้าร่วมมือกับเจ้าถึงจะขจัดเจ้าจีอิน นั่นได้ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอกแล้วร่างเจ้ามีศาสตราอาคมไผ่อัศนีทองมากมายขนาดนี้ เกินกอว่าที่ข้าคิดเอาไว้เสียอีกจักต้องได้ผลดีในยามที่ไต้องค์รับมือกับวิชามหายุทธจันทร์ ทมิฬของจีอินข้ากำลังต้องการกำลังเสริมอยู่เช่นกันมันกระดูกดำยืนเอามือไขว้ หลังมองที่ฮานลี่ที่อยู่ในเกราะคุ้มกันแสงฮานลี่ฟังเขาพูดแต่ไม่ได้มองมันกระดูกดำที่อยู่ข้างบนแม้แต่น้อย สำหรับเขาในเมื่ออีกฝ่ายสามารถลอบทำร้ายเขาได้ครั้งหนึ่งก็แสดงว่าก็ต้องลอบ ทำร้ายเขาในยามที่เขาเผลอได้อีกคำพูดที่อีกฝ่ายพูดออกมาต่อให้น่าฟังหรือมีเหตุผลมากแค่ไหนเขาก็ต้องระวัง เอาไว้เป็นดีที่สุดแล้วฮันลี่ก็ยกมือขึ้นและยิงพลังสายฟ้าสีทองสายเล็กๆเข้าใส่กล่องสีทองนั้น เปรี้ยเสียงดังขึ้นพร้อมประกายสายฟ้ายิงใส่กล่องสีทองจนกระเด็นแต่ก็ไม่มี อะไรเกิดขึ้นพอเป็นเช่นนี้ฮันลี่ก็รู้สึกเบาใจขึ้นถ้ากล่องใบนี้เป็นของมีอาคมต้องไม่มีทางหนีอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายได้ จากนั้นเขาจึงวางใจเรียกกล่องใบนั้นขึ้นมากล่องสีทองกระโดดขึ้นจากพื้นเข้ามา หาเขาในขณะเดียวกันเกราะแสงคุ้มกันก็กระพริบวาบแล้วกลับเป็นสภาพเดิมกล่องสี ทองถือโอกาสนี้ลอดผ่านเกราะแสงเข้ามาอยู่บนมือฮันลี่ ฮันลี่จับความเคลื่อนไหวของมันกระดูกดำอยู่ครู่หนึ่งเห็นว่าไม่เคลื่อนไหว แม้แต่น้อยเขาจึงวางใจลงบ้างพลางก้มหน้าลงมองกล่องสีทอง เขาเพ่งมองของชิ้นนี้ด้วยสายตาเยือกเย็นแต่ยังไม่คิดจะเปิดมันดูในตอนนี้ไม่รู้ว่า เขากำลังคิดอะไรอยู่มันกระดูกดำเห็นท่าทางระมัดระวังของฮานลี่เช่นนี้ก็ได้แต่ยิ้มแสยะเบาๆพร้อม มองไปรอบๆอย่างสบายอารมณ์ไม่คิดจะเร่งเขาให้เปิดดู ฮานลี่มองไปที่พื้นกระต่ายขาวร่างแปลงของโสมวิญญาณบนพื้นตัวนั้น ตอนนี้มันยังนอนไม่ขยับอยู่บนพื้นสลบสลายไม่ได้สติ ฮานลี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วใช้สองนิ้วเปิดกล่องสีทองขึ้นเบาๆโดยไม่ลังเล ฝาเปิดออกเองพร้อมแสงประกายสีเขียวสว่างขึ้นเผยของที่อยู่ข้างในฮานลี่มอง นิ่งอยู่นานกับวัตถุขนาดไม่ใหญ่มากนักที่วางอยู่ในกล่อง ของชิ้นนี้ยาวประมาณครึ่งถืออสีน้ำตาลอมเหลืองผิวภายนอกไม่เรียบเป็นริ้วรอย รูปร่างคล้ายกิ่งไม้ธรรมดาจากต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งเขาเห็นแล้วถึงกับพูดไม่ออกถ้าบอกว่ามันมีส่วนไหนที่ต่างจากของธรรมดาก็คือส่วนปลายยอดของมันมี ดอกไม้สีนี่นอสวยงามดอกหนึ่งดอกไม้นี้มีประกายแสงแผ่กระจายบางๆอยู่พร้อมกับ กลิ่นหอมอ่อนๆที่โชยออกมาเมื่อได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น แต่ใจฮันลี่ยังสงสัยว่าสิ่งนี้คือโสมวิญญาณสลับฟันปลาจริงหรือหรือว่ามาร กระดูกดำไปเอาของอะไรก็ไม่รู้มาหลอกเขาทว่าอยู่ๆกระต่ายที่นอนสลบอยู่ที่พื้น กลับเด้งฟื้นสติขึ้นมาพลันแปลงกลายเป็นแสงสีขาวและกำลังจะพุ่งเข้ามารวมตัว กลับกิ่งไม้ในกล่องสีทองฮันลี่เผยสีหน้าตกใจแล้วค่อยดีใจขึ้น ในเมื่อร่างแปลงกระต่ายขาวของโสมวิญญาณสลับฟันปลาผสานเข้ากับสิ่งนี้ก็ แสดงว่าสิ่งนี้เป็นโสมวิญญาณสลับฟันปลาของจริงเขาค่อยรู้สึกโล่งใจขึ้น แต่ฮันลี่ไม่วางใจร่างแปลงนั่นอยู่ๆก็เข้ามาผสานร่างกันง่ายๆเช่นนี้หรือ เขาดีดนิ้วส่งกระบี่แสงสีเขียวพุ่งออกไปแทงเข้าที่หัวของกระต่ายและเหวี่ยงร่าง มันออกไปไกลแต่ร่างนี้อยู่ห่างกับร่างที่แท้จริงของมันแค่ตรงหน้าจึงพยายามกระโดดเข้ามาไม่ ถึงเป้าหมายไม่เลิกราจนฮันลี่รู้สึกรำคาญจึงปล่อยพลังสายฟ้าออกไปสายหนึ่งกระแทกกระต่ายขาวนั่นล้มลงที่พื้นขนขาว ไม่จนหมดสลบหมดสติไป ต่อมาฮันลี่จับร่างกระต่ายขึ้นมาและมองมันอยู่พักหนึ่งก่อนจะจับมันใส่กอไล่องสี ทองลงไปแต่ร่างกระต่ายขาวพอสัมผัสโดนร่างที่แท้จริงของโสมวิญญาณสลับฟันปลาก็ สลายกลายเป็นแสงและผสานเข้ากับร่างโสมไป ฮันลี่รีบปิดฝาลงทั้งยังวางเขตอาคมปิดผนึกอันเล็กๆลงบนกล่องเพื่อป้องกัน มันใช้วิชาดำดินหนีไปเมื่อทำเสร็จสิ้นแล้วฮันลี่ถึงจะโล่งอกได้จริงๆสักที มันกระดูกดำยังคงนิ่งอยู่จนทำให้ฮันลี่รู้สึกแปลกใจยิ่งต้องเพิ่มความระแวงขึ้น ไปอีกในที่สุดเขาก็เก็บกล่องสีทองลงกระเป๋าของเขาไปพลางถามขึ้นว่าผู้อาวุโสมอบโสมวิญญาณสลับฟันปลาให้ข้าน้อยไม่กลัวว่าข้าน้อยจะหนีไป พร้อมกับมันหรือฮันลี่ลองถามออกไปหนีเจ้าคิดว่าแค่เจ้ามีโสมอันนี้แต่ไม่รู้วิธีปรุงมันแล้วว่าจะใช้มันได้หรือ มันกระดูกดำหันกลับมามองเขาอย่างไม่รีบร้อนแล้วถามกลับ ฮันลี่ได้ยินแล้วก็ขมวดคิ้วกำลังจะพูดออกไป แต่มันกระดูกดำก็พูดขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงเย็นชา กายเจ้าโดนจีอินวางกับดักไว้แล้วต่อให้เจ้าหนีไปสุดล้าฟ้าเขียวก็หนีไม่พ้นเจ้า จงร่วมมือกับข้าเสียดีกว่าไม่เช่นนั้นถึงเจ้าพกโสมวิญญาณหนีออกไปจากพระราชวัง นภาศูนย์วันหลังก็หึหึวางกับดักไว้แล้วฮันลี่หน้าเปลี่ยนสีแต่ก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังจิตสัมผัสของเขาย่อมไม่เชื่อว่าเขาจะไม่รู้ตัวว่าร่างกายโดนวางกับดักเอาไว้ มันกระดูกดำเห็นเช่นนี้ก็เดาออกว่าฮันลี่ไม่เชื่อที่เขาพูด จึงแสยะยิ้มและกำลังคิดจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ดูแต่เขาจู่ๆก็หน้าเปลี่ยนสี พลันหันหลังไปมองด้านนอหอล้างงอที่ไกลออกไป ฮานลี่รู้สึกประหลาดใจพร้อมกับระวังตัวไปด้วยอดคิดไม่ได้ว่ามันเฒ่าคนนี้จะมา ไม้ไหนอีกใครจะรู้ว่ามันกระดูกดำจะหันกลับมาและพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ฮานลี่ต้องลุก ขึ้นในทันทีพวกจีอินจะมาแล้วน่าจะมาหาเจ้าจงระวังตัวเอาไว้เถอะ ข้าหลบไปก่อนล่ะจากนั้นนอมันกระดูกดำก็แปลงกายเป็นเมฆดำลอยหายไปต่อหน้าต่อตา ฮานลี่ได้แต่ยืนตะลึงงันอยู่กับที่ขณะที่เขาสงสัยคำพูดของอีกฝ่ายอยู่นั้นตรงขอบฟ้าไกลๆก็เกิดเสียงร้องของ วิญญาณดังระงมขึ้นตามมาด้วยเมฆดำผืนใหญ่ปกคลุมทั่วท้องฟ้าลอยมาแต่ไกล ดูจากการเคลื่อนไหวของมันน่าจะมาทางนี้ฮานลี่เริ่มนิ่งเงียบลงเมฆดำนี้เกิดจากพลังของมหายุทธจันทมินอันเลื่องชื่อคนที่มาส่วนใหญ่ต้อง เป็นบรรพจารย์จีอินแน่นอนหรือว่าเขาถูกจีอินวางกับดักไว้โดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นหรือ ไม่อย่างนั้นปรมาจารย์จีอินจะถ่อมาไกลถึงนี่ได้อย่างไรเป้าหมายคือเขาไม่ใช่ใคร อื่นแน่นอนขณะเดียวกันในใจฮานลี่ก็กำลังตะโกนด่ามารกระดูกดำ ไหนพูดมาตลอดว่าจะร่วมมือกับเขาต่อกรกับจีอิน ตอนนี้ฝ่ายนั้นมาเยือนแล้วเขากลับหนีไปเร็วได้ถึงเพียงนี้ทิ้งตัวเขาไว้ตรงนี้คนเดียว ฮานลี่ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆถ้าจะหนีไปตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วดูท่าต้องประชันหน้ากันตรงๆเสียแล้ว ขณะที่ฮานลี่ยังไม่ทันเก็บอาคมเมฆดำผืนนั้นก็ลอยมาถึงป่าและหยุดลง ครั้งนี้ฮานลี่ไม่มีตัวเลือกแล้วได้แต่มองเมฆดำนั้นโดยไม่พูดอะไร เชื่อว่าอีกฝ่ายจะลงมือฆ่าเขาโดยไม่ออกมาเจอหน้ากันจะได้รู้กันไปเลยว่าทำไม ปรมาจารย์จีอินถึงได้ไล่ตามเขามาตลอดเช่นนี้ เขากังวลเรื่องนี้อยู่นานแต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุเสียทีจนเขาทำได้แต่โมโหเท่านั้น แต่เขาก็สงบสติอารมณ์ลงได้พลางจ้องมองที่เมฆดำตรงหน้าอย่างเงียบๆรออีก ฝ่ายเอ่ยปากพูดแต่ฮานลี่คิดไม่ถึงว่ากลับมีเสียงถอนหายใจดังขึ้นมาจากเมฆนั้นและปล่อยพลัง แสงสีดำสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่เกราะคุ้มกันเขตอาคมอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว เกราะแสงสั่นไหวพลันเกิดเสียงแตกดังขึ้นเกราะแสงต้านพลังเอาไว้ไม่อยู่แตก กระจายไม่เหลือชิ้นดีพลังแสงนั้นไร้สิ่งต้านทานพุ่งตรงเข้าใส่ฮานลี่ต่อ ฮานลี่หลบฉากออกพร้อมสีหน้าซีดเผือดหลบฉากไปโดยไม่ทันคิดหางอกบไปจากจุดเดิมกว่าหลายสิบจ้างงอพร้อมกับสีหน้า โมโหตกใจ ฮานลี่สะบัดมือทั้งสองข้างอย่างไม่ลังเลปล่อยหุ่นวานอนตัวสูงใหญ่หลายสิบตัว ออกมายืนบังหน้าเขาจากนั้นก็มีย่ามสัตว์อสูรหลายใบลอยออกมาวนอยู่รอบๆตัวเขาไปมา ฮานลี่เปลี่ยนแววตาจนดูสงบเยือกเย็นขึ้นถึงโอกาสชนะจะมีต่ำแต่อีกฝ่ายหมายจะสังหารเขาถึงเพียงนี้ก็ต้องสู้กันสักตั้งแล้ว เขาไม่ยอมรอให้ถูกเชือดง่ายๆเด็ดขาดพลังปราณแท้ในร่างกายขับเคลื่อนไปยังกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาทั้งเก้าเล่มใน เวลาเดียวกันร่างกายพลันสั่นสะท้านขึ้นมาตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ดึงดูด ดูเหมือนอีกฝ่ายจะดูสีหน้าและท่าทางระแวดระวังของฮานลี่ออกก้อนเมฆจึง เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วหดขนาดลงควบแน่นมากขึ้นเมฆดำสีดำที่เข้มขึ้นเพิ่มความน่า กลัวให้รุนแรงมากขึ้นฮานลี่สั่นกลัวในใจขณะกำลังข่มใจส่งพวกหุ่นกระบอกเข้าชิงโจมตีก่อนจู่ๆก็ได้ยินเสียงของมารกระดูกดำดังขึ้นข้างหูเด็กน้อยอย่าเพิ่งลงมือเขาแค่วางอำนาจข่มเจ้าเท่านั้นไม่ได้หมายจะสังหาร เจ้าดูเจ้าคนทรยศนี้ไปก่อนนะว่ามันมาหาเจ้าด้วยเรื่องอันใด เสียงของมารกระดูกดำทำให้ฮานลี่ตกใจและช่วยดึงสติเข้ากลับมาได้ จากนั้นเขาก็ข่มความมุทะลุเอาไว้เอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผู้อาวุโสจีอินมาเยือนถึงที่มีเรื่องอันใดจะชี้แนะข้าน้อยหรือ ฮานลี่เสียงทุ้มต่ำราบเรียบข้าจู่โจมใส่เจ้าไปเจ้ายังสงบนิ่งได้ขนาดนี้ดูท่าเจ้าจะกล้าหาญไม่น้อย เสียงปรมาจารย์จีอินดังขึ้นจากเมฆดำเป็นประโยคที่ฮานลี่ไม่แน่ใจว่าเขาชื่นชม หรือตำหนิกันแน่ผู้อาวุโสมีฐานะเป็นผู้บำเพ็ญระดับก่อกำเนิดถ้าหมายจะสังหารข้าน้อยต่อให้ ข้าน้อยกล้าหาญเพียงใดมันจะมีความหมายอะไรฮานลี่ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ กลับมาเป็นสีหน้าปกติอย่างรวดเร็วเพราะรู้ว่ามันกระดูกดำอยู่ไม่ไกลแค่ซ่อนอยู่เท่านั้นเขาจึงสบายใจลงบ้าง ถ้าเขาร่วมมือกับมารเท่าที่รู้จุดอ่อนของมหายุทธจันทราทมิฬก็พอมีโอกาสเอาชัย ได้แต่แน่ละต้องดูก่อนนะว่ามันกระดูกดำอยากจะช่วยเขาร่วมมือกันสู้กับจีอินหรือ เปล่าซึ่งเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ดังนั้นเขาจึงไม่อยากไปยั่วโมโหอีกฝ่ายตอนนี้เมฆดำควบแน่นเข้าด้วยกันแล้ว จากนั้นจึงเกิดประกายแสงเสียงครืนดังขึ้นไม่นานก้อนเมฆก็สลายไปปรากฏเป็น ชายวัยกลางคนและชายอัปลักษณ์ตัวแคระแกรนคนหนึ่งซึ่งทั้งคู่ก็คือปรมาจารย์จีอิน แอลอูโชวอเจ้าชื่อว่าฮานลี่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษของเมืองดาวจรัสฟ้าข้าพูดถูกไหม ชายวัยกลางคนมองมาที่ฮานลี่เอ่ยถามอย่างชอบใจ ไม่ผิดข้าน้อยคือฮานลี่ผู้อาวุโสเข้าใจถูกต้องแล้วฮานลี่ยิ้มแห้งนิดๆและ ตอบกลับอย่างจำใจ ไม่ต้องห่วงข้าไม่ได้หาเอาเรื่องเจ้าไม่ใช่เพราะกรณีสำนักคีตาวิจิตในตอนนั้น และไม่ได้จะมาระบายอารมณ์กับเจ้าการโจมตีเมื่อครู่เพราะคิดว่าเกราะแสงพวกนั้น เกะกะเท่านั้นเองจึงได้ลงมือทำลายมันลงปรมาจารย์จีอินยิ้มน้อยๆ เกะกะอะไรก็แค่คิดจะใช้พลังข่มให้กลัวเท่านั้นล่ะสิ ฮานลี่คิดในใจแต่ปากก็พูดออกไปด้วยความเคารพว่าผู้อาวุโสมาที่นี่เป็นเพราะถึงรู้ว่าอีกฝ่ายรอให้เขาถามกลับไปแต่ฮานลี่ก็ต้องจำใจถามกลับ แต่พอฟังคำถามของฮานลี่แล้วบรรพจารย์จีอินก็แสยะยิ้มขึ้นนอเขามองสำรวจ ฮานลี่ตั้งแต่หัวจรดเท้าจนเขายังรู้สึกขนลุก เจ้ารู้จักสิ่งนี้ไหมปรมาจารย์จีอินเผยมือออกมาเป็นวัตถุชิ้นเล็กๆสีขาว แต่ยังไม่ทันรอให้ฮานลี่เห็นชัดว่าเป็นของสิ่งใดก็โยนมันออกไปเบาๆลอยไป ตรงหน้าฮานลี่ฮานลี่สงสัยเล็กน้อยรอจนมันลอยมาใกล้ๆก็สะบัดแขนเสื้อดึงมันเข้ามาอย่าง ระมัดระวังของชิ้นไม่ใหญ่และยังดูไม่สมบูรณ์แต่ฮานลี่ดูออกว่ามันคือสิ่งใด มันคือใยแมงมุมสีขาวบริสุทธิ์ก็อนหนึ่งที่แมงมุมหยกโลหิตพ่นออกมาฮานลี่ตกใจที่ได้รู้สงสัยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงมีของสิ่งนี้แต่พอคิดกลับมาเขาก็นึกถึง เรื่องสำนักปีศาจเร้นกายตอนที่เขาบุกทะลวงวงล้อมเหมือนเคยใช้แมงมุมหยกโลหิต ต่อกรกับซากปีศาจเขาคงจะได้สิ่งนี้มาในตอนนั้น อีกฝ่ายถามถึงสิ่งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ฮานลี่หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยความคิดความความรู้สึกพรั่งพรูออกมาเต็มหัวไปหมด แต่อีกฝ่ายไม่มีเวลาให้เขาคิดเยอะขนาดนั้นเขาจึงตอบไปตามตรงหลังจากนิ่งคิด ไม่นานนักผู้น้อยรู้จักของสิ่งนี้เป็นตาข่ายใยแมงมุมที่อสูรวิญญาณของข้าพ่นออกมาผู้ อาวุโสถามถึงสิ่งนี้ด้วยเหตุใดหรือฮานลี่มีสีหน้าสงสัยเหมือนกับมีเรื่องข้องใจอยู่แต่ปรมาจารย์จีอินได้ฟังแล้วกลับยิ้มออกมาดีดีมากข้ามาหาเจ้าในครั้งนี้ก็เพราะอยากเห็นอสูรวิญญาณของเจ้าเจ้าจงนำ มันออกมาให้ข้าดูสักครั้งเถอะปรมาจารย์จีอินพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นและอ่อนโยนยิ่งนักแต่ฮานลี่กลับยิ่งระแวงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะใบหน้าเปื้อนยิ้มของอีกฝ่ายกลับเผยความโลภออกมาในรอยยิ้มแต่แค่ไม่ นานก็จางหายไปแต่อีกฝ่ายเป็นถึงผู้บำเพ็ญระดับก่อกำเนิดกลับมีท่าทีสนใจแมงมุมหยกโลหิตของ เขาถึงเพียงนี้เขาเลยไม่รู้ว่ามันเป็นโชคลาภหรือทุกขลาภกันแน่ ถึงจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่อยู่ต่อหน้าปรมาจารย์จีอินฮานลี่ได้แต่ลังเลครู่หนึ่งแล้ว ก็จำใจเอ่ยว่าตกลงออกไป คงต้องถ่วงเวลาออกไปได้นานแค่ไหนก็เอาไปก่อน ฮานลี่ได้แต่คิดอึดอัดใจเช่นนี้จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นไปตบย่ามสัตว์อสูรที่อยู่ข้างเอวเบาๆแสงสีขาวพุ่งออกมาจากถุงและหยุดลงตรงหน้าฮานลี่ เมื่อแสงสว่างหายไปแมงมุมสีขาวขนาดเท่าจานโม่ตัวหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้น ตรงหน้าฮานลี่มองรอบๆอย่างดุร้ายแมงมุมหยกโลหิตตัวหนึ่งปรากฏกายขึ้นนอต่อหน้าปรมาจารย์จีอินที่จ้องมันต้าไม่ กระพริบเหมือนกับมันเป็นของวิเศษล้ำค่าหายากชิ้นหนึ่งเขามองมันด้วยความดีอกดีใจ เยี่ยมมาก แมงมุมหยกโลหิตจริงๆด้วยห้าห้าผ่านไปครู่หนึ่งปรมาจารย์จีอินก็เงยหน้าขึ้นและหัวเราะหลังแอ่น อากาศรอบๆสั่นสะเทือนไปทั่วๆจนฮันลี่หน้าเปลี่ยนสี ผู้บำเพ็ญระดับก่อกำเนิดตบะไร้กาจเกินบรรยายจริงๆฮันลี่เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นเขารู้ว่าอีกฝ่ายกำลังจะเข้าเรื่องที่มาคุยกันวันนี้แล้ว แต่ฮันลี่ก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นมาจากมารกระดูกดำด้วยน้ำเสียงร้อนใจ ทำไมเจ้าถึงมีแมงมุมหยกโลหิตไล่อ่ะในเมื่อมีสิ่งนี้ทำไมไม่บอกข้าตั้งแต่แรกน้ำเสียงมันกระดูกดำเต็มไปด้วยความโมโหและผิดหวังข้ามีของสิ่งนี้ทำไมต้องบอกเจ้าฮันลี่ได้ยินประโยคนี้ก็แอบโมโหในใจแต่เขาต้องเก็บอาการและตั้งสติเอาไว้ในเมื่อแม้แต่มันกระดูกดำยังมีอาการ เช่นนี้ดูท่าแมงมุมหยกโลหิตต้องมีความลับสำคัญซ่อนอยู่และไม่รู้ว่าเมื่อเกิดเรื่องวันนี้ ไปแล้วว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีกับเขากันแน่ ฮันลี่กำลังใคร่ครวญอยู่ก็ได้ยินเสียงอันร้อนใจของมันกระดูกดำดังขึ้นอีกครั้ง ศิษย์ทรยศจีอินจะต้องเชิญเจ้าไปที่ด้านในพระราชวังแน่นอนเจ้าจงตามไปเถอะข้า จะแอบสะกดรอยตามไปสมทบกับเจ้าอาจเป็นเพราะรู้สึกว่าน้ำเสียงของฮันลี่ เหมือนจะไม่พอใจเสียงของมันกระดูกดำจึงผ่อนคลายลงแต่ก็ยังคงพูดกำชับอย่าง หนักแน่นฮันลี่ได้ยินแล้วก็ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่าเดิม แอบรู้สึกลึกๆว่าเขาเหมือนกำลังจะถูกดึงเข้าไปสู่น้ำวนยักษ์เพราะเจ้าแมงมุม หยกโลหิตนี้ถ้าไม่ระวังตัวอาจต้องสลายกลายเป็นผุยผงได้ ขณะที่ฮันลี่กำลังสงสัยอยู่นั้นปรมาจารย์จีอินก็เอ่ยปากขึ้นทั้งยังพูดตรงตามที่ มันกระดูกดำคาดเอาไว้ฮันลี่อยากจะไปดูตำหนักในสักหน่อยไหมข้าสามารถพาเจ้าเข้าออกได้ตามสบายบรรพจารย์จีอินพูดด้วยความดีใจถ้อยคำแฝงไปด้วยการหลอกล่อ ไปตำหนักในฮันลี่ได้ยินแล้วถึงกับตกใจยกใหญ่สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดของผู้บำเพ็ญระดับหลอมรวมทีเดียว ถึงข้างในจะมีสมบัติล้ำค่ามากมายมากกว่าสถานที่อื่นๆของพระราชวังนภาศูนย์ ทว่าตั้งแต่ฮันลี่รู้สภาพภายในตำหนักแห่งนี้เขาก็ไม่คิดอยากเข้าไปอีกเลย วันนี้เขาเพิ่งได้รับสมวิญญาณสลับฟันปลาที่มีประโยชน์ในการสำเร็จระดับ ก่อกำเนิดย่อมไม่อยากเสี่ยงอันตรายโดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเสียก่อน แต่อีกฝ่ายเอ่ยปากกว่าจะพาเขาเข้าออกได้และตกลงกับมารกระดูกดำแล้วเขาไม่ อยากเชื่อและไม่อยากทำตามเลยจริงๆชีวิตของเขามีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้นพอคิดดูแล้วฮันลี่ได้แค่คิดตรองดูครู่หนึ่งแอแล้วก็ฝืนยิ้มพูดปฏิเสธออกไป ผู้น้อยว่าจะไม่เป็นการเหมาะสมกับตำหนักในผู้น้อยคิดว่าแค่เข้าไปแค่สองได่อานอ ก็เพียงพอแล้วตำหนักในคงมิอาจเอื้อมผู้น้อยคงไม่มีวาสนาขนาดนั้นปรมาจารย์จีอินได้ยินแล้วก็นิ่งไปครู่หนึ่งพลันเผยสายตาเจ้าเล่ห์ออกมา อูโฉวอข้างๆเขากลับโมโหตวาดเสียงดังออกมาฮานลี่ท่านปู่ไม่ถือสาเอาเรื่องที่เจ้าไปล่วงเกินเขาในวันนั้นทั้งยังปรารถนาดีจะ พาเจ้าเข้าตำหนักในเจ้ากลับกล้าปฏิเสธหรือหรือว่าเจ้าดูถูกเกาะทมิฬของพวกเรา ปรมาจารย์ไม่ห้ามปรามคำพูดของอูโฉวอนั่นแม้แต่น้อยแค่มองด้วยสายตาไม่ปลื้มใจ ฮานลี่นิ่งเงียบลงเพราะมันกระดูกดำกำลังกระซิบบอกให้เขาตอบตกลงแต่ฮานลี่จะยอมทำตาม ง่ายๆได้อย่างไรไม่ไป ถึงไม่รู้ว่าเจ้าเกาะอูจะเรียกข้าน้อยไปตำหนักด้วยเรื่องใดแต่คงไม่ใช่แค่ พาข้าน้อยไปเปิดหูเปิดตาแค่นั้นหรอกยิ่งในตอนนี้ข้าน้อยขออยู่ในที่ที่ค่อนข้าง ปลอดภัยไม่สู้ออกตามหาสมบัติดีๆจะดีกว่าฮานลี่พูดด้วยเสียงเรียบนิ่ง